นิทานเรื่อง วัวกับหมา ใครจะชนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในทุ่งหญ้าเขียวขจี มีวัวตัวหนึ่งชื่อว่ามอมแมม กับหมาตัวหนึ่งชื่อว่าจ๋อมแจ๋ม อาศัยอยู่ในฟาร์มเดียวกัน วันหนึ่ง ทั้งสองเกิดเถียงกันว่า ใครแข็งแรงกว่า มอมแมมพูดอย่างภูมิใจว่า ฉันตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะ เดินทีพื้นยังสั่นเลย ต้องฉันสิที่เก่งที่สุดในฟาร์ม แต่จ๋อมแจ๋มก็ไม่ยอม ถึงฉันตัวเล็ก แต่ฉันไว วิ่งเร็ว และฉลาด อย่าคิดว่าตัวใหญ่แล้วจะชนะได้ทุกเรื่องนะ ทั้งสองเถียงกันเสียงดัง จนสัตว์ตัวอื่นต้องออกมาดู ไก่ แกะ แมวและหมูต่างสงสัยว่าใครจะชนะกันแน่ สุดท้าย ทั้งวัวและหมาตัดสินใจจัดแข่งขึ้น ประกอบด้วย 3 ด่าน ได้แก่ 1. ดันแรง ใครดันของหนักได้ไกลกว่ากัน 2. วิ่งเร็ว ใครวิ่งรอบฟาร์มได้เร็วที่สุด 3. ไหวพริบ แข่งแก้ปริศนา ด่านที่ 1 ดันแรง วัวมอมแมมใช้เขาดันถังไม้ใหญ่ไปได้ไกลกว่าหมาแน่นอน ชนะไปอย่างขาดลอย ด่านที่ 2 วิ่งเร็ว จ๋อมแจ๋มวิ่งฉิวรอบฟาร์มด้วยความว่องไว วัววิ่งตามแต่ช้ากว่า หมาชนะ ด่านที่ 3 ไหวพริบ กรรมการให้คำถามปริศนา อะไรเอ่ย ยิ่งแบ่งยิ่งเหลือ มอมแมมเกาหัว คิดไม่ออก แต่จ๋อมแจ๋มตอบว่า ความรัก กรรมการพยักหน้า หมาชนะอีกครั้ง ทั้งสองต่างยิ้มให้กัน เพราะรู้ว่าชัยชนะไม่ได้อยู่ที่ใครเก่งที่สุด แต่ขึ้นอยู่กับว่าเก่งเรื่องอะไรต่างหาก